ดีที่สุดที่ผมมองเห็นนะคือไป milestone ที่2 milestone ที่1คือ pre covid คือประมาณ 1,600 กว่าจุด
อืม ครับ
milestone ที่2คือ all time high ซึ่งทั่วโลกเนี่ยไปถึงแล้วอินเดียยังไปถึงนะติดโควิดวันละ 400,000 เมื่อ4เดือนที่แล้วนะฮะ 1,800 กว่าๆเนี่ยถ้าเราทำสนธิกำลังกันของข่าวดีทั้งหมดอาจจะไปถึงแต่แน่นอนที่สุดข่าวดีทั้งหมดไม่ง่ายนะครับที่จะเกิดพร้อมกันเป็นจำนวนมากๆได้ครับ
บ้านเราตอนนี้ 1,650 แล้ว อีก 4 เดือนที่เหลือหน้าตาจะเป็นยังไง ปีหน้ามีอะไรต้องจับตามองเป็นพิเศษ อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ นักลงทุนนะครับ สาย Fundamental VI นะครับ พี่นิ้วโป้งอาทิตย์กีรติพิชญ์ครับ พี่นิ้วโป้งสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับดร.วิทย์ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
พี่มากับรอยยิ้มเลยนะครับ ไม่รู้ว่าพี่มีอะไรในใจหรือเปล่านะครับ พี่มองว่าการที่ตลาดหุ้นตั้งแต่ year to date มาแล้วเนี่ย 200 จุดไปละ มูลค่าเนี่ย 13.69 ไปละ มองว่ามันเป็นภาพสะท้อนที่ดีของเศรษฐกิจไทยมากน้อยขนาดไหน หรือว่าเบี่ยงเบนไปขนาดไหนครับพี่นิ้วโป้งครับ
ครับก็ต้องเรียกว่า ดัชนีหุ้นไทยที่ ขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับมาถึง 1,650 จุดเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้เซ็ตไทยเนี่ยจัดว่า perform นะ year to date ของหุ้นไทยเนี่ยอย่างที่ดร.วิทย์ได้กล่าวไว้เลยนะครับคือเราบวกมา
อืม
13.7% นะครับในขณะที่เอาเฉพาะอาเซียนนะอาเซียนเนี่ยยังไม่ได้บวกนะฮะอย่างเช่น JCI Jakarta Composite เนี่ยบวกแค่
อืม
1% 1.7% นะครับหรือว่าของมาเลเซียอย่างเงี้ยกัวลาลัมเปอร์ KLCI นะครับก็ลบอยู่ 2.8% นะครับยิ่งถ้าเป็นฟิลิปปินส์นี่ลบ 4% กว่านะต้องถือว่าเราเนี่ย outperform อาเซียนแต่ถ้าสมมติมองในระดับโลกเนี่ยเราไม่ได้
อืม
บวกเยอะจนเกินไปนะครับ
อืม
ทีนี้ถามว่าณ ดัชนี 1,650 จุดเนี่ยหุ้นไทย จัดว่าเป็นยังไงก็ต้องยอมรับว่าถือว่ามาไกลเพราะว่าเมื่อกลางเดือนที่แล้วนะครับตอนเดือนสิงหาคมเนี่ยเรายังรู้สึกว่า
อืม
ให้รอไปรอรับที่ 1,480 จุดเพราะว่าโควิดเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆโควิดเคสขึ้นมาถึง 20,000 หรืออะไรต่างๆนะครับทีนี้ถามว่าณจุดนี้ดัชนีขึ้นมาเร็วเนี่ยนะครับด้วย PE ตลาดปัจจุบันนะครับเป็น trailing PE ในเว็บไซต์เลยนะครับ
อืม
PE อยู่ที่ประมาณ 21 เท่านะ price book อยู่ที่
อืม
1.77 นะครับ market ตัว yield นะ dividend yield ก็อยู่ที่ประมาณ 2% กว่า ไม่ได้ถือว่าถูกนะครับไม่ได้ถือว่าถูก พร้อมๆกับในไตรมาสที่3นะครับงบการเงินที่จะออกมาปิดสิ้นเดือนกันยายนเนี่ยแล้วก็จะทยอยออกตั้งแต่กลางเดือนตุลาถึงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็จะทำให้ ค่า valuation ของตลาดเนี่ยดูแพงขึ้นเพราะว่า
อืม
ตัวงบการเงินของไตรมาส3เพราะเราปิดเมืองไป2ใน3เดือนนะครับ
อืม
ดังนั้นมองไปข้างหน้าเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเรายังจะต้องเจอกับความท้าทายของตัวเลขอะไรหลายๆอย่างอยู่นะครับทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วดัชนี 1,650 จุดเนี่ย หุ้นไทยยังจะไปต่อได้ไหมเนี่ย
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ว่า ตอนนี้มาด้วย sentiment เชิงบวกระดับหนึ่ง
อืม
มาด้วยความรู้สึกที่ดีกับการ bottom out ของสถานการณ์หลายๆอย่างแล้วก็หุ้นเนี่ยการลงทุนเนี่ยเป็นการมองภาพไปข้างหน้า6เดือนข้างหน้า12เดือนข้างหน้านะครับดังนั้นถ้าสมมุติบอกว่ามันจะดีกว่านี้ใน4เดือนที่เหลือเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่ามันจะต้องเป็นการสนธิกำลังกันของข่าวดีสารพัดข่าวดี
อืม
ซึ่งประเทศไทยขาดข่าวดีเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็น
โอเค อืม
ยอดโควิดนี่ต้องไม่เพิ่มนะฮะต้องลงนะลงไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะ confirm ข่าวดีไปเรื่อยๆยอดวัคซีน100ล้านโดสภายในสิ้นปีเต็มแขนเต็มโรงพยาบาลเนี่ยต้องมาเต็มจริงๆนะครับหรือว่าการเปิดเมืองเนี่ยสิ้นเดือนกันยาเนี่ยถ้าตัวเลขเป็นแบบ2ข้อที่เล่ามานะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเคอร์ฟิวอาจจะต้องค่อยๆค่อยๆทยอย
อืม อืม
unlock ร้านอาหารเข้าได้เต็มที่
อา ครับ อืม
อย่างเงี้ยสถานที่ต่างๆก็เปิดได้เต็มที่แบบเนี้ย sentiment จะยิ่งเป็นบวกมากขึ้นแล้วก็นำไปสู่การเปิดประเทศก็คือสิ่งที่เรารอมานานว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ40ล้านคนณสิ้นปี256ณปี2562เนี่ยเราอยากได้ตัวเลขนี้ทยอยกลับมาก็จะมาดันพวกภาคบริการนะครับสิ่งเหล่านี้จะสามารถ
อืม
confirm sentiment ของ4เดือนที่เหลือได้ครับ
โอ้โฮครับพี่นิ้วโป้งทีนี้เลยบอกว่าอีก4เดือนที่เหลือนะครับพี่บอกว่าจะต้องใช้สนธิกำลังของข่าวดีอภิมหาข่าวดีรวมกัน4เดือนที่เหลือผมเชื่อว่าเราพอเห็นแล้วล่ะตั้งแต่กันยาถึงธันวาคมว่าจะมีข่าวดีหรือไม่ดีหรืออะไรก็ตามแต่ทีนี้ในฐานะนักลงทุนครับพี่ถ้าจะปรับพอร์ตตอนนี้พี่แนะนำว่าเราควรจะขยับหมากของเราแต่ละตัวบนพอร์ตเรายังไงบ้างครับ
ครับซึ่งอันนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราคุยกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเวลาเราบอกอุ๊ยตอนนี้ลงทุนในตลาดหุ้นไทยได้ไหมตอนที่เซ็ต 1,300 1,400 คำตอบที่เป็นมาตรฐานของผมเลยนะก็คือคิดอะไรไม่ออกก็เซ็ต50เพราะว่าดัชนี 1,300 ถือว่าถูกนะครับหรือว่า
อืม
ผมจะใช้คำตอบว่าอุ๊ยตอนนี้ไม่ต้องไปเลือกหุ้นเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหาเงินสดมาเนี่ยยังยากกว่าหาหุ้นลงทุนอีกเพราะหุ้นถูกมันมีเยอะ แต่นาทีนี้ใช้คำตอบเดิมไม่ได้นะฮะ
อ๋อ ครับ
ดัชนีขึ้นมาที่ 1,650 จุดเนี่ยมีกลุ่มที่ มันจะต้องเป็นการ stock selection ก็คือเลือกหุ้นเป็นรายตัวแล้วเพราะว่าดัชนีภาพรวมเนี่ยมันไม่ได้ถูกและต้องถือว่าเราได้มาณระดับดัชนีที่
ครับ
pre covid แล้วนะครับเดี๋ยวขอสไลด์หน้าแรกเลยนะครับ ผมเตรียมข้อมูลมานิดนึงนะครับสำหรับแฟนๆรายการStandard Wealth นะครับ
ครับ
รูปนี้ จะเห็นการเคลื่อนที่ของดัชนี
อืม
เซ็ตไทยนะครับย้อนหลัง5ปีท่านจะเห็นได้ว่าในช่วง3ปีแรกของ5ปีเนี่ยดัชนีบวกลบอยู่ที่ประมาณ
อืม
1,600 จุด นั่นแปลว่า
อืม
1,600 จุดเนี่ยคือเราก็ไม่ไปไหนมาเป็นเวลา 3 ปีแล้วนะครับ แล้วพอฮวบลงมาเนี่ยตอนช่วงปี 2020 เนี่ยนั่นก็คือโควิด
อืม
จะเห็นได้ว่าด้านขวานะฮะลงมาเป็นรูปตัว
อือฮึ
W เนี่ยเป็นโควิด
อืม
ทีนี้จุดที่ผมอยากจะเชิญชวนท่านนักลงทุนสังเกตดูเนี่ยพอลงฮวบลงไปจุดต่ำสุดของดัชนีเนี่ยคือประมาณ 1,000 จุดณประมาณสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมีนาคม
อืม
2020 ตรงบริเวณ ล่างสุดนั่นนะฮะแล้วเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ
มีการเด้งขึ้นมาฮะไอการเด้งรอบแรกหลังจากที่ก็คือการเข้าซื้อหลังจากที่รู้สึกว่าหุ้นมันถูกเกินไปแล้ว over react มากเกินไปณจุดนี้มันคือจุดที่เด้งขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณ 1,400 จุดครับ
อ๋อ
จุดนี้คือจุดที่เร่งซื้อกันขึ้นมานะครับหลังจากเกิดโควิดใหม่ๆซื้อโดยที่ยังไม่มีวัคซีนซื้อโดยที่ยังไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาโควิดยังไงณจุดนี้นะผม
อืม
mark เป็นจุดที่1นะ และเทียบกับวันนี้คือ 1,650 จุดดร.วิทย์และก็ท่านผู้ชมครับ เชื่อหรือไม่ว่าณปัจจุบันเซ็ต 1,650 จุดนะมีหุ้นจำนวนไม่น้อยที่ราคาหุ้น ยังต่ำกว่าเส้นประสีแดงนั่นอีกครับ แปลว่าอะไร เซ็ต ขยับขึ้นจาก 1,400 จุดจุดนั้นนะฮะ
อะฮะ
ใช้เวลาปีเศษบวกมา 17.85% แต่มีหุ้นไทยอยู่จำนวนหนึ่ง ที่เซ็ตบวก 17% กว่า
อืม
18% แต่หุ้นไทยยังติดลบฮะ มีหุ้นบางกลุ่มติดลบหุ้นกลุ่มเหล่านี้แหละที่เรียกว่า laggard
อะฮะ
ที่หลายๆท่านพูด หลายๆท่านกำลังงงว่าเอ๊ะคำว่า laggard laggard เนี่ยแปลว่าอะไร laggard แปลว่าล้าหลังนะครับหุ้น laggard คือตลาดไปแต่ตัวมันล้าหลังนะครับเดี๋ยวลองไปสไลด์หน้าต่อไปฮะ
อือๆ อือ อืม อือๆ
ครับทีนี้เวลาเราบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมุติว่า stock selection เนี่ยคืออะไรในบรรดาหุ้น แน่นอนที่สุดมันมีทั้ง outperform market แล้วก็ underperform market
อือฮึ ครับ
คำว่า outperform market คือดัชนีแบกขึ้นมาถึง 17-18% เนี่ยมันมีหุ้นบางกลุ่มที่ปรับตัวดีมากผมลองเอาราคาหุ้นณดัชนีเซ็ต
อืม อืม
1,400 จุด ต้นสัปดาห์มิถุนายน 2563 เทียบกับเซ็ต 1,650 จุดแน่นอนฮะเดอะแบกของตลาดหุ้นไทยตอนนี้อันดับหนึ่งคือเดลต้าครับ เหลือเชื่อนะครับ
แต่อันนี้เป็น The แบกหมายเลขหนึ่งนะ
ครับเดลต้าเนี่ยนี่คือข้อมูลเป็น fact นะไม่ได้มีการใส่ข้อมูลวิเคราะห์อะไรเป็นข้อมูลจริงนะฮะเดลต้าตอนนั้น55
อือฮึ
บาทเองนะ
ครับ
เพราะว่าเดลต้าเพิ่งจะเริ่มเทรดกันเอาจริงเจ้าจังเงินไหลเข้าเนี่ยคือครึ่งปีหลังของปีที่แล้วนะครับเดลต้าบวกมา 1,200% KCE บวกมา 299% นะครับรวมถึงหุ้นตัวอื่นๆจะเห็นได้ว่ากลุ่มสีเขียวที่บวกเยอะๆเนี่ยและบวกเกิน 18% 19% ขึ้นไปเนี่ย
อืม
ถ้าเราเป็นนักเรียนนะฮะเราตัดเกรดนะเหนือเส้นประเนี่ยคือนักเรียนที่ได้ตั้งแต่เกรด
อืม
B B บวก A ขึ้นไป
อือๆ อือฮึ
นะครับในขณะที่ ถ้าต่ำกว่าเส้นประลงมาแปลว่า perform พอๆกับเซ็ต ถ้าเป็นตัวแดงแปลว่าสอบแปลว่า
อืม
underperform set
อะฮะ
ก็จะได้เห็นในหน้านี้นะฮะว่าโอ้มันมีเซ็ตมันมีกลุ่มที่ outperform market แปลว่าอะไรกลุ่มพวกนี้ ไม่ได้ laggard ไม่ในเชิงราคานะในเชิงราคาผมยังไม่ได้พูดในเชิง growth ในอนาคตในเชิงราคาไม่ได้
ครับ ในเชิงราคา
laggard ไปที่สไลด์หน้าสุดท้ายเลยครับ ครับ ถัดไปเนี่ยคือมันมีกลุ่ม laggard ฮะกล่าวคือ set move เคลื่อนที่จาก 1,400 จุดไปที่ 1,650 จุดนะฮะบวกเป็นจำนวน 18% แต่ มีกลุ่มหุ้นที่ติดลบเป็นจำนวนไม่น้อย
อะฮะ
นะฮะผมลองเลือกมาเป็นตัวอย่างเพื่อลองสังเกตดูนะครับว่าอ๋อเฮ้ย กลุ่มที่ยังราคา laggard เนี่ยจะสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่นะครับคืออะไรคือกลุ่ม reopening กลุ่มแบงก์กลุ่มค้าปลีกกลุ่มรถไฟฟ้าเดินทางในประเทศนะครับโรงไฟฟ้าแบบIPP
อืม
รุ่นเก่านะครับกลุ่มเหล่านี้คือเงินไม่เข้าเลย ลองย้ำอีกครั้งนะเซ็ตบวกมา 18% ภายในเวลา 1 ปีฝนตกใหญ่พอสมควรแต่ฝนเนี่ยตกไม่ทั่วฟ้าไปตกบางกลุ่มที่เขียวจัดแล้วบางกลุ่มยังไม่ได้รับฝน
อืม อืม
กลุ่มที่ยังไม่ได้รับฝนกลุ่มนี้แหละที่เราบอกว่าในเชิงราคามันคือกลุ่ม laggard แปลว่าอะไรแปลว่าการบ้านของนักลงทุนเวลาพูดว่า
อืม
stock selection เนี่ยคือหยิบหุ้นเหล่านี้ ไปศึกษาแบบbottom up bottom up คือเฮ้ยกลุ่มนี้
อืม
price performance ไม่ดีเราจะ ศึกษาแบบ bottom up ก็คือไล่ขึ้นไปดูเอางบมาดูงบการเงินมาดูว่ามีแนวโน้มที่จะมีพัฒนาการในเชิงที่ดีกับงบการเงินและงบในอนาคตหรือเปล่าหรือย้อนขึ้นไปดูในปัจจัยเชิงคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็น growth story หรือหุ้นบางตัวมีประเด็น overhang บางตัวมีประเด็นเรื่องการเพิ่มทุนบางตัวมีประเด็นเรื่อง สัญญาที่จะได้เซ็นกับรัฐสัมปทานจะได้ต่อสัญญากับรัฐแต่ยังไม่ได้ต่อสัญญาสิ่งเหล่านี้คือการบ้านที่นักลงทุนจะต้องทำว่า
อืม
stock selection เลือก big cap และ laggard ครับ
โอ้โฮพี่เป็น3สไลด์ ที่คมชัดมากอธิบายด้วยหลักการและข้อมูลที่มีอย่างสมบูรณ์แบบทีนี้ครับพี่เรามามอง
ครับ
Beyond 2021 กันบ้างไป 2022 ครับพี่เพราะมันก็บอกมันก็ไม่ได้ไกลแล้วนะฮะพี่มองว่าตัวอะไรบ้างที่จะเป็นปัจจัยสนับสนุนของปีหน้าเพราะบางคนบอกว่าปีหน้าถ้าปัจจัยเรื่องโควิดควบคุมได้วัคซีนไปได้ปีหน้าอาจได้เห็น 1,800 มีปัจจัยสนับสนุนอะไรบ้างครับและมีปัจจัยฉุดหรือถ่วงรั้งอะไรบ้างครับปีหน้าครับ
ครับ ปัจจัยสำคัญที่สุดสำหรับปีหน้าคือธุรกิจในภาคบริการ ของประเทศไทย
อืม
ภาคบริการมีความสำคัญมาก ทัวริซึมก็เป็นภาคบริการนะครับ
อืม
อย่าลืมว่าเมื่อปี 2562 เนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเราเนี่ย 39.xx นะตีว่า 40 ล้านคนนะครับ
40 ล้านอืม
ตอนนี้เหลือไม่ถึง 1 ล้าน เหลือหลักแสนนะครับซึ่งต้องเรียกว่า
อืม
มันทำลายธุรกิจทั้งโรงแรมสปาร้านอาหารแม้กระทั่งรถไฟฟ้าเนี่ยคนก็ขึ้นน้อยลงห้างสรรพสินค้าคนก็เข้าน้อยลงนะเพราะว่าเรามีประชากรที่เป็นconsumption ในประเทศเนี่ยจากธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาจำนวนมากดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่า ปัจจัยบวก ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเรื่องการเปิดประเทศและการควบคุมโควิด ถ้าเราทำสองสิ่งนี้ได้ดีนะครับแปลว่าภาคบริการเราเนี่ยจะกลับมาภาคบริการเท่ากับการจ้างงานระดับมหาศาล
อะฮะ
นะครับภาคบริการเท่ากับหุ้นจำนวนมากในตลาดหุ้นนะซึ่งยัง laggard อยู่ตามสไลด์หน้าที่แล้วที่โชว์ให้เห็นนะครับมันมีหุ้นที่ผูกพันเกี่ยวกับ reopening เนี่ยเป็นจำนวนมากซึ่งณปัจจุบันนี้ตอนนี้ต้องยอมรับว่าวันนี้เรายังไม่ได้ปรับประมาณการนะครับแบงก์ชาติเพิ่งมีประมาณการปรับประมาณการลงนะครับของเศรษฐกิจไทยในช่วงเดือน สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็คือเศรษฐกิจไทยในปีนี้ GDP growth ของปี 2021 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.7% คือปรับลงจาก 1.8% นะครับแล้วปีหน้าเนี่ยก็ปรับลงนิดนึงจาก
อืม
3.9 เหลือ 3.7 แปลว่าการเปิดเศรษฐกิจสำคัญอย่างยิ่งนะครับอันนี้คือ
อืม
milestone ที่ 1 แล้วก็milestone ที่2เนี่ยก็คือเรื่อง ตัว all time high all time high ปีหน้าที่มีหลายๆท่านเริ่มพูดถึงนะครับว่าถ้าเกิดภาพที่ดีจริงๆเนี่ยดีที่สุดที่ผมมองเห็นนะคือไป milestone ที่2 milestone ที่ 1 คือ pre covid คือประมาณ 1,600 กว่าจุด
อืม ครับ
milestone ที่ 2 คือ all time high ซึ่งทั่วโลกเนี่ยไปถึงแล้วอินเดียยังไปถึงนะติดโควิดวันละ 400,000 เมื่อ
โอ้
4 เดือนที่แล้วนะฮะ 1,800 กว่าๆเนี่ยถ้าเราทำสนธิกำลังกันของข่าวดีทั้งหมดอาจจะไปถึงแต่แน่นอนที่สุดข่าวดีทั้งหมดไม่ง่ายนะครับที่จะเกิด
ครับ
พร้อมกันเป็นจำนวนมากๆได้ครับก็หวังว่าจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับพี่นิโป้งทีมานิดหนึ่งกันบ้างเรื่องของการเมืองไม่พูดคงไม่ได้นะครับว่าตอนนี้แน่นอนที่สุดว่าเรื่องของปัจจัยการเมืองมีส่วนกดดันอยู่พอสมควรในก็ดีนอกสภาก็ดีแบบนี้เป็นต้น พี่นิโป้งมองว่าสามารถที่จะกดดันหุ้นไทยได้มากน้อยขนาดไหนครับประเด็นนี้นักลงทุนต้องมีความวิตกกังวลมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับก็ ปัจจัยการเมืองนี่เป็นอะไรที่พูดยากมากเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องเรียกว่าเราเพิ่งผ่านหมุดหมายที่สำคัญอันหนึ่งเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องการลงมติไว้วางใจนะครับหรือว่า ของทางสภาเขานะครับก็คือเป็นความเสี่ยงเกี่ยวกับครม.นะครับซึ่งตอนนี้เราผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับแล้วผมเชื่อว่าก่อนหน้าที่จะมีการลงมติไม่ไว้วางใจเนี่ยก็มีแรงกดดันในหุ้นกลุ่มที่เป็นสัมปทานมีแรงกดดันในหุ้นกลุ่มที่เป็นคู่สัญญาสัมปทานภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม อืม
รับเหมาก่อสร้างหรือว่ากลุ่มอะไรที่รอสัญญาอยู่เนี่ยก็มีแรงกดดันตรงเนี้ย เรา ถือว่าเราปลดล็อกแล้วในระยะสั้นถือว่าปลดล็อก
ระยะสั้น
แต่ในระยะ4เดือนที่เหลือหรือมองข้ามไปปีหน้าเนี่ย ต้องยอมรับว่าปีนี้เราผ่านมาเข้าสู่เดือนที่9เนี่ยเราเสียเวลา3ไตรมาสเนี่ยไปกับการสู้กับโควิดเป็นหลักแล้ว นะครับในขณะที่เมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆนะเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือว่าโครงการใหญ่ๆที่จะพาประเทศไปในอนาคต
อืม อืม
นะฮะแล้วก็ขับดันการลงทุนเนี่ย ยังมาไม่เต็มที่ผมเชื่อว่าถ้าสมมุติว่า
อืม
ประเด็นการเมืองเรานิ่งกว่านี้นะครับแล้วก็สามารถตั้งลำแล้วก็ผลักดันโครงการต่างๆได้เนี่ยก็จะเป็นแรงบวกให้กับดัชนีหุ้นไทยในอนาคตแต่ถ้าเป็นทางกลับกันก็จะเป็นแรงกดดันนะครับ
อืม นะอ่ะจริงๆผมอยากคุยกับพี่ยาวนานกว่านี้เพราะว่าได้มุมคิดนะครับเป็นพื้นฐานประกอบการตัดสินใจในการเดินหน้าลงทุนแต่ว่าเวลามันคงใกล้หมดแล้วยังไงก็ตามขอบคุณพี่นิ้วโป้งมากนะครับขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นประโยชน์มากๆนะครับเพราะว่าชัดเจนเลยนะครับว่าใช้กระบวนการในการเปรียบเทียบครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตัวไหนกันบ้างที่ outperform market ตัวไหนบ้างที่ underperform ถ้าหากว่าไปเปรียบเทียบนะครับกับการเติบโตของหุ้นไทยนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางด้านของคุณอาทิตย์ได้ draw เส้นเอาไว้ที่ 1,400 ก็ไปดูกันที่หุ้นและกาดกันด้วยสำหรับปัจจัยสำคัญในปีหน้าคือเรื่องของตัวภาคบริการนี่แหละครับเพราะถ้าหากว่าภาคบริการกลับมามีความหมายการจ้างงานก็จะสูงขึ้น Engine หรือว่าเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้แทบจะเรียกว่าดับไปค่อนข้างจะเกือบสนิทแล้วอย่างเช่นการท่องเที่ยวก็จะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่แน่นอนครับว่าต้องการข่าวดีหลากหลายข่าวในกรอบเวลา 4 เดือนนี้และในปีหน้าอีกด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ